เอาเลยครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้อยู่กันใน LINE เกมเศรษฐีอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวอีเวนต์จี้ข้างล่างใหม่นะครับเข้ามาด้วยกัน2จี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมความสามารถกันคร่าวๆก่อนละกันนะครับซึ่ง2จี้ที่เข้ามานี้นะครับเป็นไทยประดิษฐ์นะครับไม่ได้เป็นจี้ใหม่ของทางเซิร์ฟเกาหลีเลยนะครับอันนี้ผมไม่เคยคุ้นหน้ามาเลยแต่ว่าเหมือนจะยำออกมาได้ดีอยู่นะเดี๋ยวเรามาลองดูที่ ชิ้นแรกก่อนนะเป็น บอททาสีกำแพงเหล็กนะครับผมบอททาสีกำแพงเหล็กนะ เมื่อทาสีนะครับและโจมตี ทำลายของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 80% ป้องกันนะครับแล้วก็โอกาส 80% ป้องกัน skill บังคับย้ายแสดงผลสูงสุด2ครั้งนะครับก็อันนี้ถ้าให้ผมเดานะอันนี้คือเดานะก็คือมีความสามารถในการป้องกันการทาสีจากฝ่ายตรงข้ามป้องกันการทำลายเมือง 80% นะครับแล้วก็มีความสามารถในการป้องกันการโจมตีบังคับย้ายเหมือนหมวกกำแพงเหล็กเนี่ย2ครั้งว่าง่ายๆก็คือมีความสามารถในการป้องกันการทาสีแล้วก็ป้องกันบังคับย้าย2ครั้งนั่นเองนะโอเคเราก็สามารถใส่อันนี้ไปแล้วก็สามารถใส่หมวกอื่นได้ที่ไม่ใช่หมวกป้องกันอะไรแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีหมวกป้องกันสามารถใส่จี้นี้ไปป้องกันได้นะ ต่อมานะครับเป็นจี้ จรวดโล่นะครับผมจรวดโล่นะ เมื่อ ตกพื้นที่ของตัวเราเองนะครับมีโอกาส 55% ที่จะชาร์จโล่สูงสุด2ชั้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งความสามารถ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับมาตกพื้นที่ของเราโอกาส 65% ค่าผ่านทางที่แพงขึ้น2 turn อันนี้ไม่ต้องเข้าใจอะไรยากนะครับมันคือเอฟเฟกต์มะนาวเน่าหรือว่าความสามารถเดียวกันเลยกับ หมีเจ้าของอาคารนั่นเองนะครับที่มันจะมีคูณ2คูณ4คูณ8ขึ้นบนหัวนั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ตัวเดียวกันแล้วก็มีชาร์จโล่ให้ 55 เปอร์สูงสุด2ชั้นประมาณนี้ความสามารถของจี้นี้ผมมองว่า ก็ใครที่ยังไม่มีจี้สร้างโล่อยากจะได้ไว้ก็หาได้นะครับหาได้นะมันไม่ได้น่าเกลียดครับ สำหรับบางตัวที่มันแบบบางตัวที่มันมีเคลื่อนย้ายอยู่แล้วอย่างเช่นแบบตัวเกลด้าอย่างเงี้ยเกลด้าก็มีกลับเมืองอยู่แล้วหนูเอื้อยอย่างเงี้ยหนูเอื้อยก็มี ไอ้เอื้อยตัวใหม่อะเอื้อยตัวใหม่ก็มีความสามารถในการกลับเมืองใช่ไหมจากแปลนของมันอยู่แล้วหรือเราจะใส่เป็นแปลน เรือ วาร์ปก็ได้นะครับที่มีกลับเมืองนะแล้วใส่จี้นี้ไปด้วยมันก็จะได้ทั้งกลับเมืองแล้วก็ได้ทั้งชาร์จโล่แล้วก็ได้ทั้ง ไอเอฟเฟกต์นั่นแหละนะครับอันเมื่อกี้ที่เมืองข้ามผ่านทางแพงขึ้นนั่นแหละนะครับผม นั่นแหละนะ ก็2จี้นี้ถ้าเกิดว่าแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ผมแนะนำเป็นจี้ นี้แล้วกันนะครับเพราะว่ามีป้องกัน2ครั้งนะ คือมันน่าหาทั้ง2จี้เลยนะสำหรับผมผมคิดว่า ไม่แน่ผมอาจจะหา2จี้หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะครับว่า <laughs> ผมจะปิดที่เท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าปิดน้อยอาจจะหาเพิ่มอีกจี้หนึ่งก็ได้ก็ผมคิดว่าจี้นี้ยังไงผมก็หาเพราะว่ามีการทาสีใช่ไหมถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ มีการทาสีแล้วก็ มี ป้องกันการบังคับย้ายแสดงผล2ครั้งใช่ไหมก็เหมือนมีหมวก ในตัวแต่ไม่มีคุมเต๋านะครับมีหมวกป้องกันให้แต่ไม่ได้มีคุมเต๋าให้นะแล้วก็มีความสามารถในการป้องกันการทาสีหรือเปล่า ประสิทธิภาพธรรมดาที่ทรงพลังไม่มีใครจะชนะ ฉันที่สวมหมวกกำแพงเหล็กหมวกหัวไลกามาเจอฉันสิเอ๊ะหมายความว่ายังไงนะอันนี้สามารถป้องกันความสามารถของหุ่นไลกาได้เหรอซึ่งมันไม่ได้บอกไว้นะครับว่ามีการ debuff เพราะว่าหมวกหุ่นไลกาเนี่ยมันเป็น debuff นะ ก็ถ้าป้องกันหุ่นไลกาได้ก็คือจะเป็นอะไรที่ ดีนะครับแต่ว่าผมคิดว่าอาจจะความสามารถแล้วผมคิดว่ามีแค่ป้องกันการทาสี 80% แล้วก็มีป้องกันการบังคับย้าย2ครั้งน่าจะประมาณนี้นะจี้นี้นะผมก็ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็ ลองทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าจี้นี้มีการป้องกันการทาสีจริงเราสามารถใส่ไป ป้องกันโดนระเบิดได้นะแล้วก็ป้องกันพวกเอโรนี่และพวกนี้ได้นะที่มันมีความสามารถในการทาสีอะช่วงนี้ก็ระบาดหนักอยู่นะจี้พวกนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับต่อมานะเป็นวิธีการตามหานะ จี้2ชิ้นนี้นะมี2เวอร์ชันที่เป็น skin super limited นะครับอันนี้ไม่เพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับผมไม่เพิ่มเปอร์เซ็นต์นะเท่าที่ผมเห็นนะ แล้วก็ วัตถุดิบที่ให้ตามหาคือให้หา S ใช่ไหม4ใบนะแล้วก็ต้องหา A บวก2ชิ้นเพื่อเอามาแลก S 1ชิ้นแล้วก็ต้องหา A 3ชิ้นเพื่อเอามาแลก S 1ชิ้นนั่นเองนะครับก็สรุปง่ายๆว่าต้องหา A บวกทั้งหมด8ชิ้นนะครับผมแล้วก็ต้องหา A นะครับผมทั้งหมด12ชิ้นเพื่อเอามาปิดจี้1ชิ้นไปนั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะผมแนะนำเป็นจี้นี้แล้วกันนะครับมันน่าจะป้องกันได้ดีแทนหมวกป้องกันไปก่อนนะครับ ผมว่ามันใช้แทนกันได้เลยแหละนะครับสำหรับใครที่แบบชอบใส่หมวกสงกรานต์อย่างเงี้ยก็สามารถใส่จี้นี้ไปป้องกันได้นะครับโอเค แล้วก็แป๊บนึงนะครับผม ดูที่ร้านค้าก่อนมีอะไรน่าสนใจไหม ยังไม่เปิดนะครับแพ็กเกจ ก็เหมือนจะยังไม่มีอะไรนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ก็ อ่านความสามารถให้ฟังคร่าวๆนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะส่วนถ้าเกิดว่าใครแบบปิดมาแล้วหรือว่าลองเล่นแล้วอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ใช่อย่างที่ผมคิดก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เพราะว่า เท่าที่ผมเห็นคือเท่าที่ผมอ่านดูผมคิดว่ามันเป็นความสามารถอย่างที่ผมบอกนั่นแหละก็คือมีการทาสีป้องกันการบังคับย้าย2ครั้งประโยชน์ของมันก็คือป้องกันโดนระเบิดทาสีได้ทำลายเมืองได้ใช่ไหมป้องกัน เอโรนี่ได้นะครับที่มีความสามารถในการโยนดาวตกและทาสีนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็ป้องกันพวกสายทาสีอย่างเช่นอาชาเซตเพนบอร์ดอย่างเงี้ยก็สามารถป้องกันได้นะครับผมคิดว่าน่าจะดีนะครับคิดว่าน่าจะหานั่นแหละนะครับ โอเค ก็เมื่อทาสีใช่ไหมและโจมตีทำลายของฝ่ายตรงข้ามนะครับ โอกาส 80% ป้องกันนะครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างที่ผมคิดนั่นแหละนะครับ อันนี้ limited ก็ไม่ได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์อะไร เป็นอย่างที่เราคิดเป๊ะเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวอีเวนต์ใหม่นี้นะ ใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับผมได้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ แต่ว่าจากที่ผมอ่านคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ส่วนผู้เล่นใหม่ แนะนำให้เอาตัวที่ ไอบอทนั่นน่ะ ไอบอทป้องกันนั่นนะ <laughs> มันชื่ออะไรนะ เดี๋ยวขออีกทีนึง มันชื่ออะไรนะ เดี๋ยวขออีกทีนึงนะ ผู้เล่นใหม่นะ ผู้เล่นใหม่นะครับ อันนี้ขอ fix ไว้เลยแล้วกันนะครับ ผู้เล่นใหม่นะ เอาอันนี้ก่อนนะผม บอททาสีกำแพงเหล็กนะครับผมบอททาสีกำแพงเหล็ก โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติม อย่างที่บอก ถ้าเกิดว่าใครแบบ ไปเห็นมาเจอมาแล้ว แล้วมันเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ มันเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่านี้ก็ลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วกันนะครับ ก็นั่นแหละนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ รักทุกคนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม จุ๊บๆ